สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำแพนเค้กกันนะคะ และวัตถุดิบมีแป้ง
วัตถุดิบ
ไข่ไก่ เนยละลาย นม
เริ่มเลยไหมครับ
เริ่มเลย
เริ่มจากน้องฌรเอาของเหลวสามอย่างผสมกัน เทลงไปเลยเบาๆ โอเค นมอันนี้เราใช้หนึ่งร้อยสามสิบกรัม แล้วก็เนยละลายยี่สิบกรัม อันนี้ร้อนนะคะ ให้ผู้ใหญ่ โอเค แล้วก็ไข่ไก่ค่ะหนึ่งฟอง น้องฌรเทเลย โอเค ทีนี้ตีของเหลวให้เข้ากันก่อนนะคะ สีเข้ากันเป็นสีเดียวกันหรือยังคะ เป็นแล้ว ต่อไปเราใส่แป้งแพนเค้กนะคะ แป้งอันนี้ใส่สองร้อยกรัม ชุ่มนะคะ ค่อยๆคนก่อนให้มันเข้ากันลูก มันต้องใช้แรงนิดนึงตรงนี้นะ อันนี้ให้ผู้ปกครองช่วยก็ได้นะคะ มันต้องใช้แรงหน่อย ให้เนยกับแป้งกับอะไรมันเข้ากันอย่างนี้ จะได้แป้งเนื้อเนียนๆแบบนี้แล้วนะคะ เนี่ยอันนี้อันนี้วิธีการดูก็คือยกขึ้นมาแล้วมันเริ่มไหลแบบนี้ก็คือเริ่มใช้ได้แล้วนี่เห็นไหมโอเค ยกขึ้นมาแล้วมันไหลๆใช่ โอเค ต่อไปพอแป้งใช้ได้แล้วก็ เสียบปลั๊ก ทีนี้ต้องระวังไฟนะคะ เราต้องระวังไฟแล้วนะลูก
น้องๆต้องระวังไฟหน่อยนะคะ
พลิก เอ
เออ
อ เอาเร็วเนี่ยพลิก
สำเร็จนะคะวันนี้
สำเร็จนะคะแพนเค้กสวยมา
น้องฌรเก่งมากเลยค่ะครั้งแรกของน้องฌรค่ะ
ก โอเคเดี๋ยวเรารอมันสุกอีกด้านหนึ่งรอสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวทีนี้เราใส่จานได้เลย แล้วเราก็ทำเพิ่มนะ
เก
แจกทุกคนนะโอเคไหม
เฮ้ยอีกด้านหนึ่งมันสุกหรือยัง
น่าจะได้แล้วค่ะเอาเลยค่ะลูก ได้แล้วค่ะโอเคค่ะเร็วค่ะจะไหม้แล้วค่ะเก็บเลยค่ะ
อีกข้างหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวนะถูกต้อง
โอเค
อ่า
ใกล้ๆกันหน่อยสิ มันไหลไปโดน
โชว์เจ๊กโชว์เจ๊กหน่อย
พลิกพลิกเอออ่ะอีกมาหนึ่งเลยอีกอันหนึ่งเลย
นี่ ไป
พลิก
นี
นี่
่
ระวังโดนข้างล่างนะระวังมือด้วย
เอ
เออทำตัวไปเร็ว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 
๊
เดี๋ยวเจ็กช่วยเดี๋ยวเจ็กช่วย
เร็วเร็วเดี๋ยวเจ๊กช่วยพอแล้วพอแล้วพอแล้วโอเคโอเค
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้วเอานี้
เอาเลยลูกไปเอานู้นเลย
อันนี้เลยอันนี้เลยอันนี้เลยเร็ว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 พลิก โอเค
เออน้องฌรเอาที่คีบแทนไหมลูก
โอเค
อ่ะ
ค่อยๆคีบคีบจากข้างบน อ่า
โอเคอ่ะ โอเคต่อไปเราจะเปลี่ยนวิธีการทำแพนเค้กบ้างเป็นแบบบีบนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งเดี๋ยวมาจะบีบให้น้องฌรดูหนึ่งลูกแล้วเดี๋ยวมาจะให้น้องฌรดู
เค เคเค
วิธีการบีบก็คือจับแบบนี้แล้วเราอยากจะทำเบาไฟหน่อยดีไหม พอแล้วพอแล้วลูก อ่าสมมติว่ามาจะทำรูปหัวใจให้น้องฌรมาก็จะบีบเป็นรูปหัวใจไว้ ไม่สวย ไง
โอ้ยสวยจังเลย
แมว
แมวอะไร
แมว
เอานี่ตัวแมวโอเคเดี๋ยวเรามาดูแมว เราจะบีบรูปอะไรให้น้องชอนดีอ่ะชอนรูปอะไรพระอาทิตย์ไหม เอา
ว้าว
เหมือนหัวใจได้แล้ว
เอาหัวใจปลุกแล้วหัวใจปลุกแล้วเอาจัดการหัวใจให้ด้วย ใช่
โอ้
เราจะวาดรูปพระอาทิตย์ให้นะ
เอาเด็กคนนึงมาแล้ว
นี่ไม่ใช่แล้วนี่แมว
นี่ไม่ได้เล่นนะนี่ทำจริงและทำได้ด้วยน้องฌรเก่งมาก
จินตนาการเขาไม่มีอะไรทำ
โอ้โอ
เป็นเลย
แมวได้แล้วระวังมือเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กลับก่อนกลับก่อนเอาเก็บแมวก่อนดีกว่า
โอเค เออ
เก็บแมวก่อนแล้วค่อย
นี่คือแมวนะคะ
แมว ไม่ชอบแบบนี้คือแมว
แมวน้องฌรค่ะเอ
พริก
อีกมีใครมาดูเราด้วย
ใครอ่ะ เออ พี่มิ้นอยากกินแพนเค้กไหมคะ
นี่
เขินนะคะ
เขินค่ะ หน้าแดงแล้วค่ะ
อันนี้อันนี้หมามาทำให้ดีกว่าเพราะว่าอันเนี้ยยาก เพราะว่ามันมันมีช่องว่าง ข้ามจับมือมา จับมือกับมานี่
โอเคนะลุง พอเนาะ อ่ะ ปิดคลิปค่ะ
ไปคลิปก่อนนะชอน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ขอลาขอ กดจับนะคะ กดกระดิ่งกดแชร์บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ฌรนะครับ